ประเด็นที่ 2 เกี่ยวกับการประเมินโครงการก็คือ ประสิทธิภาพและประสิทธิผล ในประเด็นนี้เป็นการประเมินว่าทรัพยากรถูกใช้อย่างมีประสิทธิภาพและประสิทธิผลอย่างไร เพื่อทำให้บรรลุเป้าหมายของโครงการ และผลลัพธ์ที่ตั้งใจไว้สำเร็จภายใต้เงื่อนไขของทรัพยากรที่จัดสรรให้หรือไม่ ประสิทธิภาพและประสิทธิผลเป็นสองปัจจัยสำคัญ ที่ใช้ในการประเมินความสำเร็จของโครงการ ประสิทธิภาพหมายถึง ตัวชี้วัดที่บอกให้ทราบว่าการใช้ทรัพยากรในโครงการทำได้ดีเพียงใด เพื่อให้บรรลุเป้าหมายของโครงการ ซึ่งประกอบด้วยทรัพยากรต่างๆ เช่น เวลา งบประมาณ และบุคลากร ในทางกลับกัน ประสิทธิผลหมายถึงตัวชี้วัดที่บอกให้ทราบว่า การดำเนินโครงการบรรลุผลตามที่ตั้งใจไว้ภายใต้ทรัพยากรที่จัดสรรหรือไม่ กล่าวอีกนัยหนึ่ง ประสิทธิภาพคือการทำในสิ่งที่ถูกต้อง doing the thing right ในขณะที่ประสิทธิผลคือการทำในสิ่งที่เหมาะสม doing the right thing ตัวอย่างเช่น โครงการอาจมีประสิทธิภาพในแง่ของการใช้งบประมาณที่ได้รับจัดสรร และทำงานให้เสร็จทันเวลา แต่ถ้าผลสุดท้ายไม่เป็นไปตามเป้าหมายของโครงการ ก็จะไม่เกิดผล ในทำนองเดียวกัน โครงการอาจมีประสิทธิผลในการบรรลุเป้าหมาย แต่ถ้าใช้เกินงบประมาณหรือใช้เวลามากเกินไป ก็จะไม่มีประสิทธิภาพ ดังนั้นจึงเป็นเรื่องสำคัญที่จะต้องประเมินทั้งประสิทธิภาพ และประสิทธิผลเพื่อกำหนดความสำเร็จโดยรวมของโครงการ การประเมินเกี่ยวกับประสิทธิภาพและประสิทธิผล จะช่วยระบุส่วนที่สามารถทำการปรับปรุงเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพ และประสิทธิผลในโครงการในอนาคต นอกจากนี้ ยังมีส่วนช่วยให้ผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย สามารถตัดสินใจเกี่ยวกับการจัดสรรทรัพยากร และกลยุทธ์การจัดการโครงการ ได้อย่างถูกต้องและเหมาะสมมากขึ้น